มื้อนี้ว่างงานสิมาปล่อยว่าวเด้อมื้อนี้ ป้าลูกน้องมาปล่อยว่าว แล่นว่าวเบิ่งดู ครับแล่นว่าวภาษาไทยเอิ้นเอิ้นหยังเอิ้นวิ่งว่าวบ่
โอ้ยไงหลัง
โอ้ภาษาไทยเอิ้น แล่นว่าวโอ้ ภาษาอีสานเอิ้น เอิ้นปล่อยว่าว ภาษาอีสานเอิ้นปล่อยว่าว เอามื้อนี้สิมาปล่อยว่าว แล้วภารกิจการงานสิมาปล่อยว่าวเด่น เอาเอาเอาวันนี้ผู้ใดจะไปไปเอว ไปยุ่นบ่เอิ้นมาจังไหนภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมาจังไหน ไปปล่อยว่าว
ไปว่า ไปว่า
เบิ่งการปล่อยว่าวพี่น้องเด้อ ไปไปไป ปล่อยค่ำนะพี่น้องมื้อนี้ ปล่อยว่าวตะเว้นก็กำลังจะตกดิน ปล่อยว่าวดิ ลมผู้ดีปล่อยว่าวเลยตะเว้นก็กำลังจะตกดิน ไปไปไกลๆไปไกลๆ โอ้สมุนก็เก่งไว้ยุ่นว่าวนี่ ไปอีกไปอีก เดี๋ยวเด้ออย่าเผายุ่นเด้อ มาปล่อยว่าวนี่ภาษาไทยเพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา ไป ไปไปไป โอ้ขึ้นโอ้ แม่มอท่านนะพี่น้องแม่โมเห็นเลย
ไปไปไป
มา หวัดดีพี่น้องนะหวัดดีนะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้
ไปวางเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการเดินทางต่อนะคะ ถาเบิ้งได้ดีนะคะ ถาเบิ้งได้ค่ะถาเบิ้ง ถาเบิ้ง ชมเบิ้งบ่าวเด้อค่ะ บ่าวก็จะขึ้นสูง สูงมากเลย จะเป็นคนถ่ายเนาะซื้อเนาะ
โอ้บรรยากาศยามแลงกำลัง ลมเย็นโว้ยโว้ย มาปล่อยว่าว <laughs> หมูหวานก็มา หมูหวานหน่อยก็มา เอาไปซักว่าวโอ้ซักว่าวกัน <laughs> ซักเสือกว่าวดู
ไปเลย
กูสิเอารถ จังทายน้ำกลนกูขี่รถเด้อ ยืนอยู่นี่ละ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะติล่ะสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมานก็หวัดดีดิคะ ตอนตรงนี้ค่ะ อืมผุนพ่อใหญ่เพิ่นกลับไปเอารถนะคะ อืม
อร่อย
อืมหัวค่ะ
อร่อย อร่อย เอาอีก
อืมนี่พ่อใหญ่ อืมกับเพิ่น
เลียเลียเลีย อ้าวมากินเสือ
ถือซาเด้งไป
ซาเล้ง พี่น้อง
อันพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จับไปดีๆ
อีกอย่าดี ใส่ล่ะว่าเอาอยู่ใส่ล่ะเสียง มามันกูดึงมึงดู
แต่จะให้พ่อใหญ่มันดึงนอกขาเนาะ
ไอ้เอาบงบาวลูกขึ้นสูงบ่บงบาวเห็นบ่
โอ้ผุนเบา
เห็นบ่เห็นอยู่บ่
เบาบักหน่อยนึง หายอันวะ หน่อยนึง ค่ะ คนที่ถ่าย
เสียงสนูได้ยินอยู่บ่เสียงสนู
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
โอ้ยใส่
นี่ ดวงบักหน่อยนึงมันนี่ขอจะเห็น
เห็นมานี่เห็นมา เห็นไหนเห็นไหนเห็นไหน
อันนี้หัน อันนี้น้อย
โอ้ขึ้นขนาด
ขึ้นบักสูง
ขึ้นขึ้นขนาด
ถ้าเต่าเขาบอกเลย ไม่ใช่
ผูกไว้ผูกไว้
แม่ ตาจะถึงบ้าง
อยู่ขนาดบ่จับอยู่นี่ตรงนี้
เออจับลง จะลงมาก็ลง กับข้างในคนกัดจับ ไปปลานะคะอันนี้ก็คือสวนทุ่งนา โดยการใส่ซาเล้งมา นี่เนาะนี่ซาเล้ง เห็นนิดหน่อยเพื่อนนะ นั่ง นี่คือหมานะ มันก็มาถ่ายคลิป นี่เป็น ว้าวคุณเสือกมัน
อ๋อวัดนี้ก็ค่ำละสิกลับแล้ววัดนี่หนาว แล่นวาวจนเมื่อย
ตกแล้ว
เอาสิได้กลับแล้ววัดที่นี่เมื่อยหนาว หมูหวานหน่อยก็มานำ ทีมงานมาปล่อยวาว เอาเอาเอาดีเพิ่นนะ
สวัสดีค่ะ
เออเอาว่าดี อ่าคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อน หนาวแล้วครับแล้วผู้ดีตะเวนกำลังจะตกดิน อ้าวอย่าลืมชมที่ช่อง สั่งสมานดาวดะนองไว้เด้อ อ่า ก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆละ <laughs> อ้าวเอาไปแค่นี้ละ